สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมเรียนในห้องของเราด้วยก็คือเด็กหญิงยาย่าเองนะคะอ่านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการหาครนโดยวิธีการหาผลคูณร่วม แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนวิธีการหาครนนั้น เราจะต้องมารู้จักพหุคูณของจำนวนนับกันก่อน ใครรู้บ้างว่าจำนวนนับคืออะไรเด็กหญิงยาย่ารู้ไหมคะ อ่าถ้ายังไม่รู้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างพหุคูณของจำนวนนับให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพหุคูณของสองก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ไปเรื่อยๆนะคะ คุณคุณไม่เอ่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับผลคูณหรือการท่องสูตรคูณนั่นเองนะคะอ่ายกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งพหุคูณของสามก็คืออะไรคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่สามนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจำนวนเหล่านี้เรียกว่าพหุคูณของสาม โอเคไหมคะอ่าถ้าโอเคแล้วคุณครูจะลองให้เด็กหญิงยาย่ายกตัวอย่างพหุคูณของจำนวนนับขึ้นมาหนึ่งจำนวน ยกตัวอย่างเลยค่ะ
ขอยกตัวอย่าง
พหุคูณของห้าค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ เพราะฉะนั้นเลขเหล่านี้เป็นพหุคูณของห้าค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยหนูขอยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งพหุคูณของสิบค่ะ
ครูคะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เยี่ยมไปเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมลองยกตัวอย่างพหุคูณของจำนวนนับดูนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถทำได้หรือเปล่า อ่าในเมื่อทุกคนยกตัวอย่างของพหุคูณของจำนวนนับได้แล้ว เราจะไปเรียนเรื่องครนกันเลยจ้า อ่าหลังจากที่เรานะคะได้รู้จักพหุคูณของจำนวนนับกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหาครนของจำนวนนับกันเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกบอกว่าจงหาครนของสองและสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มจากการหาพหุคูณหรือหาตัวคูณของสองและสี่ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเขียนพร้อมกันเลย ท่องสูตรคูณไว้ในใจนะคะพหุคูณของสองก็คืออะไรคะ ก็คือสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้มาดูพหุคูณของสี่บ้าง เราก็ท่องแม่สูตรคูณแม่สี่นะพหุคูณของสี่ก็คืออะไรคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบ หก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราหาพหุคูณของจำนวนนับแล้วนะคะ เราก็มาดูพหุคูณร่วมหรือตัวคูณร่วมว่ามันมีตัวไหนเหมือนกันบ้างนะคะมาดูซิตัวแรกก็คืออะไรคะสี่เห็นไหมอ่ามีสี่เหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันอีก มีแปด นะคะ มีอะไรเหมือนกันอีกคะ มีสิบสองอ่ะเราก็เขียนตัวที่ซ้ำกันลงมาเลยนะคะ ก็จะมีต่อไปอีกเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้หาเพิ่มเนาะ ทีนี้หลังจากที่เราหาตัวคูณร่วมเสร็จแล้ว เราก็มาดูตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดคืออะไรคะ สี่ แปด สิบสอง อะไรน้อยสุด อ่า สี่น้อยสุด เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้ก็คือสี่นั่นเอง ความหมายก็คือนะคะ สี่เนี่ยคือจำนวนที่น้อยที่สุดที่สองและสี่หารลงตัวพร้อมกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลย ตัวอย่างข้อต่อมาเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยหาครนของสามและเก้านะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ต้องมาหาตัวคูณของสามและเก้าก่อนนะคะ อ่ะ มาดูตัวคูณของสามมีอะไรบ้าง ตัวคูณของสามก็คืออะไรคะ ท่องสูตรคูณแม่สามนะนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด อ่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถูกไหมคะ ต่อมาค่ะ มาดูตัวคูณของเก้าบ้าง อ่ะ ผลคูณของเก้านะคะ ผลคูณของเก้าคืออะไร ก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราหาผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนเสร็จแล้ว เราก็มาดูตัวคูณร่วมค่ะ มีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ตัวแรกเลยก็คืออะไร ตัวแรกเลยก็คือเก้านั่นเอง อ่า อะไรอีก สิบแปด นะคะ จริงๆมันมีอีกไหม มันมีอีกนะคะ มันมีอีกไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราหามาแค่นี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาดูสิว่า ตัวคูณร่วมตัวไหนที่น้อยที่สุด อ่า มีเก้า มีสิบแปด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครนของข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบเก้านั่นเอง ง่ายไหมนะคะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่เป็น จำนวนนับสามจำนวนบ้างนะคะ ข้อนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของการหาครนของจำนวนนับสามจำนวนนะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยก็คือหาผลคูณของสามจำนวนออกมาก่อนนะคะอ่ะมาหาพร้อมกันเลย ผลคูณของสามเหมือนเดิมเลย เมื่อกี้เราหาไปแล้วเนาะอ่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ อ่ะ สุดแล้วอ่ะ ต่อมาค่ะ หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง อ่ะ สุด ต่อมา แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด ทีนี้มาดูสิ มีตัวไหนซ้ำกัน ถ้ามีจำนวนนับสามจำนวนก็ต้องซ้ำทั้งสามตัวนะคะ อ่ะ มาดูซิตัวไหนซ้ำ ก็จะมี ตัวไหนเนี่ยยี่สิบสี่นี่ไงเจอแล้วนะคะถ้าเราเจอ ตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดแล้วจริงๆแล้วเราไม่ต้องหาต่อก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะยี่สิบสี่ ครนของสาม หกและแปดก็คือยี่สิบสี่นั่นเองนะคะ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณครูบอกว่าการหาครนเนี่ยมีทั้งหมดสามวิธีนะคะซึ่งถ้านักเรียนถามว่าอ้าวครูคะแล้วถ้าเกิดเราหาไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีตัวซ้ำเลยเราจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนถึงจะต้องเรียนรู้การหาครนทั้งสามวิธีแล้วเลือกใช้วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันนะคะ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการหาครนของจำนวนนับสามจำนวนเหมือนกันนะคะวิธีการทำก็คือเหมือนเดิมเลยเราก็หาพหุคูณหรือหาผลคูณของจำนวนนับออกมาก่อนนะคะอ่ะมาดูตัวแรกค่ะพหุคูณของห้าคืออะไรก็คือท่องสูตรคูณแม่ห้าเนาะนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองอ๋อขอโทษค่ะห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า คูณสิบเป็นห้าสิบโอ้ขอโทษคุณครูเขียนผิดนะคะสักครู่ อ่ะห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ห้าคูณสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าอ่ะพอแค่นี้นะคะอ่ะต่อ พหุคูณของสิบค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเริ่มเห็นตัวซ้ำหรือยังคะนักเรียนต้องลองสังเกตถ้าเราเริ่มเห็นตัวซ้ำแล้วเราอาจจะหยุดก็ได้นะคะแต่ว่าใครจะหาต่อก็ได้อะนะคะเจ็ดสิบ แปดสิบอ่ะโอเค ต่อมาค่ะ นะคะพหุคูณของยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อยอ่านะคะทีนี้เห็นตัวซ้ำหรือยังตัวที่ซ้ำกันสามจำนวนเห็นหรือยังคะครนของข้อนี้ก็คืออะไรห้าสิบนั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะข้อเนี้ย ก็ตอบครนของห้าสิบและยี่สิบห้าก็คือห้าสิบนั่นเองนะคะพูดง่ายๆก็คือห้าสิบเนี่ยคือจำนวนที่น้อยที่สุดที่เอาไอ้สามตัวเนี้ยไปหารแล้วลงตัวพร้อมกันนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปฝึกทำตามกันด้วยนะคะ สรุปก็คือการหาครนนะคะมีทั้งหมดสามวิธี วิธีแรกก็คือการหาผลคูณร่วมที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะวิธีที่สองก็คือการแยกตัวประกอบและวิธีที่สามก็คือการหาครนโดยวิธีการหารนั่นเองนะคะครั้งหน้าคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบและวิธีการหารอย่าลืมติดตามนะคะและใครที่ชมคลิปจบแล้วก็กลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะฝึกทำโจทย์บ่อยๆนักเรียนจะได้ชินกับตัวเลขมากขึ้นวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ